อ๋อเป็นทางเทพด้วย
เออโปยเซียน
ปอยเซียนทั้งเซียนทั้งแปดพวกหลี่ตงปิงอะนะ
อ่า
อ๋อเชื่อทางนี้ด้วย
เอาเชื่อ
อืม
โปยเซียนแล้วก็มีเจ้าแม่กวนอิมก็ว่าไป
เจ้าแม่กวนอิมแล้วก็ทางเทพเฮ่งเจียอย่างเงี้ยเหรอ
นั่นแหละนั่นแหละ เพราะวัดนี้มันวัดเจ้าแปดใช่ไหม
อืม ครับ
ก็โปยเซียนอยู่แล้ว
ใช่ แสดงว่าทำเลที่เนี่ยต้องเกี่ยวพันกับเบื้องบนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้ว หลวงพี่องค์ก่อน
ครับ
ท่านเป็นไหหลำไง
อ๋อเป็นจีน
ไหหลำเลยสร้างเจดีย์แปดเหลี่ยม
อ๋อแล้วหลวงพ่อก็มาสานต่อ
ประมาณต่อ
แสดงว่าท่านต้องนิมิตเห็นอะไรตามความเชื่อไหมหลวงพ่อ
อืม
มันเกี่ยวกับราหูแปดด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วมาเจ้าแปดอีก
เนอะทีนี้ บริเวณ
ครับ
เนี่ย ฉันจะ คิดว่าจะให้ไปทางจีนมากกว่า
อืม
เพราะเราจะดัดแปลงอย่างอื่นไม่ได้ มันแปดเหลี่ยมไง
ใช่ครับ
ดีไม่ดีข้างบนเนี่ยจะเป็นมังกรมังเกินอะไรลงมา
โอ้วัดอยู่กลางทุ่งเลยเนี่ย
เออ
สาธุชนตรงไหนมาร่วมบุญก็ได้อนุโมทนาบุญด้วยเพราะหลวงพ่อก็ทำสาธารณประโยชน์
อ่า
ใช่ไหมครับ
ขึ้นมาดู
ครับผม
มันสามชั้นน่ะ
สามชั้น
เราก็คิดว่าชั้นไหนคือ ชั้นไหนคือพระอรหันต์แปด นั่นสระประมาณ50 ไร่อ่ะเนี่ยที่
โอ้ คือบนยอดเจดีย์แปดเหลี่ยมนะครับ ทัศนียภาพสวยงาม วัดเจ้าแปดทรงไตร ที่จะสร้างเจดีย์อยู่วันนี้นะครับ ช่วงนี้ หลวงพ่อสมจิต นะครับทัศนียภาพ